อันนี้หลวงตาเอามาให้ก็ไม่ยอมกินใช่ไหมเนี่ย
งอนกัน
อ๋อ
งอนกัน
เออได้ได้กินป่ะ
เนี่ยพ่อเขามาแล้วนี่
ฮะ
พ่อมาแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
นมไม่เอาใช่ไหมเออเอาเอาเอา
เป็ด
กูไปทำอะไรมึงล่ะ
เอ
อ่ะ
อเออนักเลงเว้ยนักเลงเว้ย
มึงอย่ามาหาเรื่องกูนะ
อ่ะตื่นมาแล้วเป็นอะไรอย่างนี้
อืมเอานี่
เออหงุดหงิดเลยนะ
อ่ะตื่นมาแล้วเป็นอะไรอย่างนี้เอาเอออุ้ย
นี่อุ้ยไม่ถึงเอาเอาเอา
เอา
กูเตะกระบาลเลยจ๋อมึงจะมายุ่งอะไรกูล่ะอ่ะ
จะเล่นหลวงตาให้ได้เลยเว้ย เออ
เนี่ยอ่ะ
เออ
เนี่ยกูบุ
เนอะ
กูบ่ย่านมึงดอกกูบ่ย่านมึงดอก
เป็นอะไรเอา
เออ
เออวันนี้แปลกๆ
เออ
วันนี้
เว้ย
เออ
ไปเตะตูดตะกี้นี่มั้งน่ะ
โอ้โอ้เออมองหน้า
เฮ้ยอังกูเฮ้ยอังกูเฮ้ยอังกูน่ะ
เออ
แอปเปิลไง พอโยนให้เข้าใกล้ไม่ได้นะตอนนี้นะเป็นอะไรไม่รู้
โอ้ เออ ตื่นมาจะอารมณ์ไม่ดีเว้ย
มาลูกมา
อืม เอออืมกินแอปเปิลนะโยมนะ วันนี้เอาแอปเปิลให้ อารมณ์ไม่ดีนะ
โยนให้เลย ไม่กล้าเข้าใกล้เลย
ต้องโยนให้ โอ้ เกือบตกสระเลยอะ เออ
กระตกตาไปก็แยกเขี้ยวใส่อีกเลยนะ
เดโอ้โฮหลวงตาเอานมมาให้ พร้อมบวกอย่างเดียวเลย
ทะเลาะกันหรือเปล่า
อืมหาอะไรกินนะเอาอืม อืมอืมชอบจังแมลงนี่
ตาเราเอานี่ให้ดิ กินนมเนี่ย
นะเดี๋ยว
อ่ะดีกันเร็วๆเออดีกันงอกันเร็วๆอ่ะดีกันเร็วๆ
เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว
ไม่เท่าไหร่
เดี๋ยว
อา
อ่ะ
โยนให้เลยให้โดนใส่นะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหนม
อันนี้
ควงหัวเลยเด้อโป๊ะเลยเด้อ
นี่อารมณ์ไม่ดี
แปลกๆเว้ยวันนี้เว้ยตื่นนอนมา
เอา เร็วอ่ะอ่ะอ่ะเอาอ่ะอ่ะ
อ่าน่ะยิ้มอ่ายิ้มอาจจะยิ้มแล้วเอาเอาเอายังไงเอา
มองหน้า มองหน้าอย่างงี้
เอาไงไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะอย่า
อาแน่จริงมากัดแม็กสิ อ้าว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนู่นหลวงตานู่นคู่อริไม่เกี่ยวเลย
ทิ้งเอ้ยทิ้งทิ้ง
เอาไอ้ทิ้ง
มึงหู้นี่หวะ
กระโดดให้เลยโอ้แน่นอนจริง
เดินมาทิ้งอะว่าเอาเลยละเออเนี่ยเออแล้วก็ไอ้พวกทิ้งลำมึงอะ
ๆเลย เออ
จะกินแอปเปิลต่อเอา
เดี๋ยว
อืม
ต้องเจอไอ้ทิ้ง
อารมณ์ไม่ดีเลยวันนี้เป็นอะไรเนาะ
จะจะ
เออ
นี่เนาะ
จะเรียกไอ้ทิ้งโอ้ยโดนใส่เลยล่ะ
เนาะ โกงตูดเลย อันเดะ อะฮือ
ไหนแอปเปิลอีกแล้ว
อืม
ทิ้งเลยทิ้งทิ้ง
แอปเปิลกิน
อ้าวเอายิ้มยิ้ม
ทิ้งเร็ว
ทิ้งมาไหม
ทิ้งอู้อู้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อู้ มึงเมื่อไอ้ทิ้งงับคองได้เลย
เออ
นี่นี่หลวงตายังไม้ข้างหลังเนี่ยหลวงตายังไม้ยาวๆเนี่ยไม้ยาวๆเนี่ยไอ้หลวงตาหลวงตาจะกัดไม้
ไม่เอาหรอก
จะกัดไม้
เมื่อวานไล่กัดไม้ผม
กัด รายการอาจารย์ที่กับถืออาจารย์เมื่อวานนี้ อ่ะอ่าแล้วกันนี่อ่านแล้วกัน
อ่ามาดิ
ลูบหัวให้
มาลงหัวดิ
จะล่ำมืออ่ะ
เอาเอาเอา
อย่า
เออ
เอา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 จับให้เอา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 กัดกัดกัดเอากัด
นักเลงนักเลง
เอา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 กัด
ตะบงกูรุดแล้วเนี่ย
โอ้นักเลงเว้ย ดึงสบง
ดึง
ดึงสบงเอาเอานักเลงเถอะมา
หลุดเลย
ล่าตะบงกูรุดแล้วเนี่ย
โอ
เอานะเอานะ
้
ไอ้ห่านี่มึงจะดึงตะบงกูโชว์เลย
ไปแล้วนะไปแล้วใส่เครียดแรงงอนหรือเปล่า
อืม วันนี้งอนหลวงตา โอ้
ดึงตะบงกูรุดเลยอ่ะ
งานนี้ก็ใส่งานดีแล้ว
ไอ้ห่านี่ขี้ดาบเนี่ย
เอาสู้ได้สู้สู้
สู้สู้ สู้
สู้สู้
จับไม้สู้เลยอะ
สู้เลยเอาสู้เอาเนี่ยสู้เอาเอาดิเอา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 
เฮ้ย จ๋อ
เอาเอาไปเอา
เขาไม่กัดนะโยมนะ ไม่กัด แล้วขู่
เอานั่นนั่น
โอ้
อย่างงั้นน่ะขู่นะขู่ขู่ขู่
นั่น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  นั่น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 เอาดิเอาดิเอาเอา
หลวงตามีแค่นม อ๋อเออ
เอาไม่แค่นมเอา
เออ
เออ
จอไม่มีอะไรเลยมีแต่เขี้ยวเขี้ยวข้างเดียวเอาเอาเอา
เอ
อย่านะ
เอาดิ
อ
อย่านะเออ
เอาเอากับลูกตาเอาเอาเอา
แน่นอนเลย
ได้เงี้ยเอาไหมเงี้ยไปแล้วนะ
ดุจริงๆพันธุ์อะไรวะวันนี้วะ
วันนี้อารมณ์ไม่ดี
หือ
โอ้
อ๋อ
ไปแล้วนะครับ เอาความน่ารัก
ฮะ
ไม่สนใจ
เอาความน่ารักมาฝากครับผม
มึงเนอะมึงจะไปหากูเด้อ
พอได้หัวเราะพอได้หยอกพอได้เล่นครับ
นั่งสบาย ๆ
เขาก็ไม่กัดนะ ไม่กัดลงตานะ แต่แค่หยอกกระดึงสบงเกือบหลุดหลุดเลยแหละ
กูดึงจะบงกูรุด
มันนั่งอยู่นู่นนะตะคุ่มตะคุ่มไปนะมองหาอะไรนะ
เอาเร็วมา
อารมณ์ไม่ดีตื่นนอนมานะ